เป็นวันที่ 2 ของปฏิบัติการตามจับลิงที่หลุดออกมาจากกรงขังภายในสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ ก็มีเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยาน และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีกว่า 50 นายนำกรงดักจับลิงพร้อมกับอาหาร ก็ไปวางตามจุดต่างๆค่ะ ตั้งแต่บริเวณฝั่งตรงข้ามสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี สถานีตำรวจภูธรท่าหิน อบต.โพเก้าต้น ก็เป็นจุดที่มีลิงกระจายตัวไปอยู่ในรัศมี 500 เมตร เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าการติดตามจับกุมลิงครั้งนี้ก็เป็นไปด้วยความทุลักทุเลนะคะ เพราะว่าลิงนั้นค่อนข้างเกเรค่ะ ก็ไปแอบตามหลังคาสูงบ้าง ก็ต้องใช้ปืนอัดลมนั้นยิงยาสลบ แล้วก็ขึ้นไปเอาตัวลิงลงมานะคะ ขณะที่ลิงบางตัวเนี่ยก็จดจำพฤติกรรมที่จับตั้งแต่แรกได้นะ ก็ทำให้พอมาครั้งนี้ค่ะ ลิงก็วิ่งหนีทันทีเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่เข้าไป ขณะที่ลิงบางส่วนค่ะ เมื่อได้ยินเสียงเรียกจากนายจำเริญสละชีพ ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ที่ได้คลุกคลีให้น้ำให้อาหารกันมายาวนานนะคะ ก็เดินกลับเข้ากรงทันทีโดยที่ไม่ต้องไล่จับเลยค่ะ ปฏิบัติการจับลิงครั้งนี้ก็จะดำเนินการต่อเนื่องจนกว่าจะจับลิงที่หลุดออกมาจากกรงขังได้ครบจำนวน ซึ่งก็คาดว่ามีอยู่ประมาณอีก 10 ตัวนะคะ ที่ยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ในชุมชนแล้วก็ตามตึกต่างๆ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะจับลิงเกเรที่ชาวบ้านเนี่ยตั้งชื่อไว้ตั้งฉายาให้แล้วนะคะ ก็คือไอ้เขี้ยวได้แล้วนะคะ โดยหนีขึ้นไปหลบอยู่บนต้นไม้ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้รถกระเช้าเนี่ยปีนป่ายขึ้นไปเอาตัวลงมาอย่างทุลักทุเลทีเดียว ทางนี้เจ้าหน้าที่ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ หากพบเห็นลิงที่หลบซ่อนก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันทีนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากสถานอนุบาลสัตว์ หรือว่าที่สวนลิงนั้นตามไปจับค่ะ